สวัสดีค่ะ Honda Civic Dimension นะคะ รถยนต์บ้านๆนะคะ ทรงดีค่ะ สีสันซีดจัสนะคะ คันนี้ เป็นรถบ้านแท้ไม่เคยติดแก๊สนะคะ Honda Civic Dimension รถยนต์ปี ศูนย์สอง สีสันรอบคันโดยรวมดูดีค่ะ สีสวยนะคะ เครื่องดีค่ะ ไม่แก๊สนะคะ ไม่เคยแก๊สเลยนะคะ คันนี้ ราคา แปดหมื่นห้าพัน บาท แอร์เย็นฉ่ำ ภาษีพรบปี หกหก นะคะ ขับขี่กันได้สบายค่ะ ใช้งานกันได้ปกติเลยนะคะ เกียร์ออโต้ด้วย ภายในนะคะ สวยสะอาดกว้างๆ นั่งสบายค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ มีค้ำหลังค่ะ สวยงามตามรูปนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบค่ะ ใช้งานกันได้ปกติ มีดิฟฟี่ด้วยนะคะ ทุกท่านตามรูปนี้เลย สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ แปดหมื่นห้าพัน บาท ดูรถกันได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะคะ หมู่บ้านเดอะวิลเลจ ซอยเก้านะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปด้วยค่ะ สอบถามเพิ่มเติมคุยกันได้โดยตรงนะคะ นัดหมายเจรจา นัดดูรถยังไงติดต่อสายตรงกันได้เลยค่ะ ทุกท่านไม่ต้องผ่านคนกลางนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง แอดมินขอแนะนำให้เดินทางไปดูด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองเลยนะคะ วันนี้ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ